ลังใจมือนี้นะคะ จ้าแม่ขอบคุณหลายๆแม่นี่บอกชมรมคนพยานผัวน่ะนะ เอ้ยจะเป็นพ่อเป็นพ่อขอบคุณค่ะ อะไรก็แม่
เอามายังเฝ้าเฝ้า
เอา
ไปมากไหล
มันมาอีลาโซอีลีตีมาจัน
เออ
ปฏิบัติจะได้ไหมกระชากต่อมาตาเฮาหีใหญ่มาจัน จ้าแม่ อะ เอาผู้ใหญ่บ้านเรากระโสด
เออ
คอยกระโสด เอามันก็ดีตี เอามันก็ดีฉันบอก
เส้นเด็กจะมาหามให้บ่ให้สูตร
อันผู้ใหญ่บ้านโสดแต่แล้วผู้สาวผู้ดอนก็ต้องมีสิทธิ์เด้
เออ
เออ
โอ้ยนี่บังคับเจ้าอีกได้ไหม
มีการบังคับว่าให้โสดบ่ได้
เออ
บ่ให้โสด พวกอยู่เดี๋ยวนี้เจ้าสีไปก็ผู้ใหญ่บ้านสีกันตี
แม่ การที่เราเจ้าอีก
อีหยังก่อนจะสิว่าหยังก่อน โอ๊ย
อุ้ยมาดีแท้
ป้าผู้กองนะฮะคือสั้นครับแต่ว่า เอาเพลงมวนๆเอาเพลงไหนป้า มวนมันสุเพลงมาต้องไปร้องนี่มวนปุ๊บโหลด
เออ
เออเจ้าเห็นหยังบ่เดี๋ยวนี้
อะไรนี่ อะ
เห็นคือแม่เนาะพอเรามาคุยใหญ่ โอ้ยน้องเอา จ้างบ่ให้โสดมาจ้างถือแต่เช้าบาทนึง
จ้างบ่ให้โสดแพ้วโสดบ่ได้ดอก หมดสิทธิ์แล้วมื้อนี้
โอ้ยแต่มันคุ้มค่ะคุ้มเนี่ยเอาบ่โสดเอาบ่โสดกันน่ะ เออสิมาเอาผัวทั้งสีถาดทีละเออ อ่ะผลงานเพลงซาซาซึ้งๆค่ะจากช้าไปหาเร็ว พี่น้องสีถาดเท่าปักมวลวันนี้จัดไปยาวๆถึงตี 3นะคะมวนสื่อมวนแซวน้ำกันค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ตายละ เอาออกมาครับ ว่าได้จับซื้อๆได้เจแล้วเอามือไปดมพร้อม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เรามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเนี่ย ขอบคุณนะคะ
ผู้สั่งการ
ใจคนเด้ออย่าเห็ดค่ะสั่งมา